ตรงนี้นะครับก็คือตลาดมีนบุรีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู ตลาดปลาเงินและตลาดปลาทองที่อยู่ด้านในนะครับ ว่าบรรยากาศเงียบเหงาไหมเป็นยังไงบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่สีหบุรานุกิจสิบเอ็ด ตรงนี้ก็มีคาเฟ่เยอะมากเลยนะทุกคน มีร้านขายของเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเงียบเหงาไหม ใครเคยอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ย่านนี้นะ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับทุกคน ตรงนี้สีหบุรานุกิจสิบสามครับ ถ้าเราตรงไปนะ ไปสนามบินสุวรรณภูมิได้นะทุกคน เคหะร่มเกล้าได้นะครับ ไปทางนี้ได้ สีหบุรานุกิจสิบห้าครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายมือเนี่ยครับ ว้าว ตรงนี้คือ มีเพิ่มขึ้นนะทุกคน ตรงนี้คือตลาดที่เขาตั้งเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ ไม่เงียบนะ ไม่เงียบนะทุกคนดูสิ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันด้านในครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดเย็นด้วยแหละมั้งเนี่ย โห ตลาดเย็นใหญ่มากเลยครับ ตั้งแล้ว จริงๆด้วย เป็นตลาดเย็น เริ่มที่ร้านไข่เลยร้านแรกนะ โอ้โห ข้าวสารนะครับ เฉาก๊วย นี่เฉาก๊วย ตรงนี้เป็นโซนขายอาหารนะทุกคน เป็นตลาดเย็นนั่นแหละนะครับ ถ้าเรามาช่วงกลางวันจะไม่มีตรงนี้นะ ก็คือจะเป็นถนนโล่งๆนะครับ กินเหรอ งั้นแม่นั่งกินรอก่อนก็ได้ เดี๋ยวพ่อเดินไปถ่ายคลิปก่อน นี่นะครับ อันนี้เป็นกับข้าว เนี่ยตลาดเย็นนะครับ เขาเพิ่งตั้งเห็นไหมทุกคน เขายังตั้งไม่เสร็จนะครับ ยังคึกคักคึกคืนอยู่เลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนหน้าก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทีหลัง โซนนี้เขาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเหมือนกับโซนคละกันอะ คือตลาดกับข้าวแล้วก็ตลาดของสด มีโต๊ะนั่งกินด้วย ข้าวราดแกง เป็ด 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 เป็ดพะโล้ ร้านผักสดหมดแล้วนะทุกคน นี่ หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อ โซนนี้นะครับ มีปลาเผาด้วยทุกคน ตอนนี้นะครับเรามาเวลาบ่ายสามสิบสี่นาทีนะ วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ด เดี๋ยวพาเพื่อนๆทุกคนไปดูตลาดด้านในด้วยนะว่าเป็นยังไง มีเปลี่ยนแปลงไปไหม มีเพิ่มอะไรมาไหม บรรยากาศยังเหมือนเดิมไหมนะครับ ตอนนี้เราดูบรรยากาศด้านนอกก่อน คือตลาดนัดตอนเย็นน่ะ เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเนาะทุกคนเนาะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เราไปดูโซนโน้นก่อนนะครับ โซนนี้จะเป็นตลาดปลาเงิน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตลาดปลาเงินก่อนว่าเป็นยังไง เราเริ่มเดินโซนนี้เลยนะครับ โอ้ นี่ โซนตลาดปลาเงินเขาจะขายพวกเสื้อผ้านะทุกคน โซนด้านในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ก็คือจะมีพวกเสื้อผ้า พวกรองเท้า พวกเบ็ดเตล็ดทุกๆอย่างนะ รวมถึงของเล่นก็มีนะครับ ใครเคยเดินตลาดนี้ก็ลองมาเดินดูนะ นี่เห็นไหม เพราะว่าเขาจะมีของทุกอย่างเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูในทุกโซนเลย นี่ตรงนี้ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นตลาดปลาทองนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะทุกคนปลาเงินสิบเจ็ดนะครับ เป็นโซนปลาเงินสิบเจ็ด เดี๋ยวเราพาทุกคนดูทุกโซนดีกว่า เพราะว่ามันจะเหมือนไม่เหมือนกันนะนี่ มันก็จะเป็นล็อกๆๆๆของมัน คล้ายๆกับจตุจักรอะ คล้ายๆโซนจตุจักรอันนี้เป็นร้านเสื้อของแม่ซื้อฝากแม่ก็ได้ นี่ อันนี้เสื้อเด็กนะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกประตูนอกนะอันนี้ก็คือบรรยากาศของตลาดปลาเงินนะทุกคนนะครับ โซนตลาดปลาเงินนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ใครอยากเห็นตลาดสดบ้างเดี๋ยวพาไปดู ไป โซนนี้จะเป็นโซนตลาดนัดด้านนอกนะทุกคน ที่เขาตั้งตลาดเย็น ตลาดนี้ของอร่อยนะครับ จะว่าไปเราไปที่ไหนก็ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะ ไปไปที่ไหนก็มีแต่ของอร่อยอ่ะ ไม่เคยมีไม่ของของไม่อร่อยไม่เคยมีนะ ต้องบอกบอกอร่อยไว้ก่อนนะครับ แต่มันก็อร่อยจริงๆแหละนะครับ นี่ อันนี้โซนตลาดสดเพื่อนๆ โซนตลาดสดจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ร้านกับข้าว โห น่ากิน ร้านกับข้าวใต้โซน โซนตลาดเย็นจะอยู่ด้านนอกนะครับ โซนนี้นะครับจะเป็นโซนตลาดสดที่อยู่ตรงมีนบุรีเนี่ยนานมากแล้วนะครับ ตลาดเก่าแก่เลยแหละเนี่ยดูดิ ตลาดยุคเก่านะครับ ตลาดเก่าแก่ ตลาดที่เขามีมานานมากแล้วนะ
กินไม่ได้ก็จะบังคับให้กินให้ได้อ่ะ ถามแล้วอ่ะ
โซนอาหารสดจะเป็นแบบนี้ โซนที่อยู่กับตลาดมีนบุรีมานานแล้วนะครับ โซนเนี้ย เปลี่ยนไปไหม คนยังเยอะเนาะ โอเค นี่ประมาณนี้แหละ นะ เดี๋ยวเราออกด้านหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงตลาดปลาทอง โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของตลาดมีนบุรี จะไปเจอตลาดปลาทองเดี๋ยวเราจะเข้าตลาดปลาทองแล้วทุกคน นี่เราจะไปดูทีละโซนแล้วกัน ว่าเหมือนเดิมไหม สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือคนน้อย แต่ สิ่งที่เราเห็น ก็คือร้านค้าเยอะนะครับ แต่ถ้าใครจะมาเดินก็มาได้ เนี่ยตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้เขามีตลาดใหม่ทุกคน ตรงนี้โซนใหม่นะ โซนใหม่ที่เขามีโซนแบบเพิ่มขึ้นมา หรือว่าเขามีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้ หรือเขาจะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้นะทุกคน แต่เราก็จะพาทุกคนดูให้ทั่ว เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่านี่กางเกงยีนก็มีนะ เสื้อมันขอ นี่ เสื้อมันของเราเลย นี่ สวยอยู่นะ เสื้อลาย ลายสก๊อต โอ้ดูเขามียาวไปถึงนู่นเลยอะตลาด อ่า อันนี้เป็นสร้อยห้อยพระ มีร้านสร้อยห้อยพระด้วยทุกคน แต่ถ้าใครสนใจก็ลองมาดู ตรงนี้โซนโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นโซนมือถือ โซนขายโทรศัพท์นะ อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปตลาดตรงนี้ก่อน พาดูทุกโซนเลยแหละวันนี้นะ ไหนๆก็มา ถึงมีนบุรีแล้ว โอ้ยลมมาแล้ว ฝนมาอีกแล้วแน่ๆเลย แต่ข้างในมัน มันเงียบมากเลยนะ ก็เป็นธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ เงียบทุกที่แหละ ถ้านักท่องเที่ยวไม่มานี่ก็คือเหมือน มันเงียบจริงๆ ก็อย่างที่บอกนะครับ บอกในคลิปก่อนๆนู่นน่ะนะครับ ว่ามันเป็นหน้าฝนด้วยแหละ มันก็เลยทำให้คนน้อยลง คนไม่ค่อยเดินนะ เพราะว่าฝนมันตก เวลาที่เราไปไหนแล้วฝนตกอ่ะเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปนะทุกคนเนี่ยด้านในก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีพวกเสื้อผ้า พวกขายของทั่วๆไปกระเป๋ารองเท้าอะไรพวกนี้ ส่วนด้านนอกนี่ก็จะเป็นทั่วบ่องของเบ็ดเตล็ด ต่างๆ กระเป๋าก็มีโหกระเป๋าเยอะมากเลยนะกระเป๋าทนนะเคยซื้อไปใช้แล้ว นะกระเป๋าลูกเล็กๆอ่ะ กระเป๋าลูกเล็กๆแบบเนี้ย เคยซื้อไปใช้นะครับ ลูกร้อยเดียวเองก็โอเคอยู่นะ ใช้ทนใช้นาน แต่มันก็อยู่ที่คนใช้ด้วยนะครับทุกคน ประมาณนี้นะโซนนี้นะครับโซนตลาดปลาทอง ใครที่เคยอยู่โซนมีนบุรีนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าเป็นยังไงบรรยากาศเปลี่ยนไหม พวกเครื่องเสียงก็มีเยอะแยะเลยนะ ลองมาดู ลองมาดูได้ทุกคนลองมาดูนะครับบรรยากาศ นี้นะก็จะเป็นพวกร้านขายของต่างๆและนี่ก็คือคลิปบรรยากาศตลาดปลาเงินปลาทองขอปิดคลิปไว้ตรงบริเวณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์และคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ดูเสื้อไหม ดูเสื้อไหม เนี่ยมันจะ ร้านเขาจะแบบ มีแบบทุกโซนเลยนะทุกรายการสินค้าเลย